ค่ะซุปเปอร์เลยค่ะกลับมาพบกับ ช่องน้องใหม่เชียงตุงอีกแล้วนะคะวันนี้นะคะใหม่ก็จะพาน้องหอมหนุ่มไปเลี้ยงผัดไทยนะคะตามพี่ เอฟ ซี จากอเมริกานะคะหรือพี่น้ำนะคะคือพี่น้ำมาส่งเงินมาพันหนึ่งเพื่อซื้ออาหารบำรุงน้ำนมนะคะให้กับใหม่นะคะก็ที่เงินเงินเงินที่เหลือก็พาน้องหอมหนุ่มไปเลี้ยงนะคะเลี้ยง อะไรก็ อะไรก็ได้เนาะที่น้องหอมหนุ่มชอบนะคะแต่น้องหอมหนุ่มบอกว่าเป็นผัดไทยนั่นเองนะคะผัดไทยนะเดี๋ยวจะไปหาซื้อผัดไทยนะคะที่เชียงตุงก็มีนะคะผัดไทยนะคะร้านนี้จะแบบขายดีมากแล้วก็ เขาไปเรียนจากประเทศไทยมาด้วยนะคะคือเรียนจากประเทศไทยแล้วก็มาเปิดร้านขายที่เชียงตุงนั่นเองนะคะคือหากินไม่ได้ยากเลยนะคะอยู่ตรงที่ไหนเดี๋ยวไปชมกันนะคะว่าจะอร่อยเหมือนที่ประเทศไทยไหมนะคะ คือ ร้านเนี้ย พี่ๆหลายคนก็อาจจะเคยรู้แล้วล่ะนะ ใหม่ก็จะไปอีกครั้งเพราะว่าไปกินเป็นประจำเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นอาหารตามสั่งอาหารอะไรต่างๆเนี้ยก็มีหมดเลยนะคะเคยไปกินประจำร้านนี้อร่อยนะคะบอกเลย ถ้าเกิดที่ท่านไหนอยากจะกินก็ตามไปเลยนะคะตามไปดูพร้อมกันค่ะ ก็มาถึงที่นี่แล้วนะคะตรงสี่แยก สี่แยกอะไรนะ
เรียกไฟแดง
สี่แยกไฟแดงนะคะก็
ใช่
น้องหอมหนุ่มนี่ออกออกในคลิปพี่นี้ไม่รู้นานเท่าไหร่แล้วไม่ได้ออกคลิปเนาะเออนานมากนะคะ
นานมาก สวัสดีค่ะ
ค่ะหน้าเปลี่ยนไปเยอะเลย
ใช่
ทำไม
เธอเป็นนักเรียน <laughs> สวยขึ้นเหรอ
<laughs> โอเคนะคะตอนนี้มาถึงแล้วร้านอาหารตามสั่งที่เรามากินประจำนะคะนี่ค่ะอยู่ตรงสี่แยก
สวยขึ้นใช่ไหม ไฟแรง
สี่แยกไฟแดงตรงหนองคำนะคะ
ใช่
ไปค่ะไปไปนั่งกินที่นี่เนาะ นั่งกินที่นี่ก่อนเนาะแล้วก็ถ้าอร่อยเราซื้อกลับบ้านอย่างเงี้ย
สกวาดิใช่ใช่
อ่าใช่นะไปสั่งนะคะเหมือนเหมือนประเทศไทยเลยใช่ไหมเดี๋ยวข้างหน้านี่เป็นโรงแรมนะคะโฮเตเป็นโรงแรม
โอ้ คนอยู่คนอยู่ โรงแรมเนี่ย
อ่า มืดตื้อเลย ไหนไหน
นั่งตรงไหนโอ้นั่งตรงนี้ดีกว่า
ดูเมนูนั่งนี่ดีไม่ร้อนอ่ะ นั่งนี่
ไหนนี่เหรอ
อ๋อนั่งนี่ก็ได้มานั่งนี่ก็ได้
เออนั่งนั้นเหรอ
<laughs> อันนี้เลือกไม่ถูกเลือกที่นั่งอ่ะนั่งนี่ก็ได้เหมือนกันแหละ
เจ๊
<laughs> นั่งตรงนี้ก็ได้ <laughs> แก้เงินหน่อยดิไม่ได้แก้เงินนานแล้ว <laughs> อ๋อ อ่านดูภาษาไทย
ภาษาไทยข้าวผัดหมูไก่กุ้งแหนม
อ่า
ข้าวผัดรสไทย
เก่งมากเลยภาษาไทย <laughs> ข้าวผัดรถไฟ
ข้าวข้าวผัดรสไทยเจ๊ ข้าวผัดรสไทยต้องมีรถไทยมาด้วยนะ
กินนี้ กินแล้วไปถึงกรุงเทพเลย
ใช่ใช่ แล้วก็ข้าวผัดอะไรเนี่ย กระเพาะ
กระเพาะก็กระเพรา
อ๋อกระเพาะ
เดี๋ยวตีหัวเลย <laughs> กระเพาะมีด้วยไม่มี น้องน้อมหนุ่มนี่ อ่ะ นี่ไงผัดไทยผัดไทย
ก็ ไหนอ๋อเอาผัดไทยเอาผัดไทยดีกว่านะ
นี่ เอาผัดไทยที่หนึ่ง
เอาผัดไทยเอาหมูผัดไทยหมู
ไทยผัดไทยหมูอะผัดไทยกุ้งก็มีใช่ไหม
ผัดไทยกุ้งก็มีแต่ว่าหมู
ผัดไทยกุ้งก็มีอ๋อผัดไทยกุ้งก็มีไอ้
มีมี
พี่ก็พี่เอาพี่เอากุ้งอ่ะ
พี่เขาพูดชัดมากเลยนะเจ้าของร้านอ่ะ
อ่า
อ่าพูดไทยชัดมากเลย
พี่ก็มีเอากุ้งอ่ะว่าหมู
น้ำตกก็มีใช่ไหม
อ๋อน้ำตกน้ำ
เอาน้ำตก
พี่เอาน้ำตก
เอาเส้น
อ้วผัดไทย
เอาเส้นบะหมี่มีไหม
บะหมี่ไม่มีมีอันเส้นเล็กกับเส้นใหญ่
มีเส้น
อ๋อเส้นเล็กกับเส้นใหญ่
มีเส้นเล็กเส้นใหญ่ เอาเส้นใหญ่ก็ได้
อ่าเส้น
น้ำตกเส้นใหญ่เนาะ ค่ะ
เออผัดไทยเป็นสองหรือหนึ่ง
ผัดไทยหนึ่ง
หนึ่ง
หนึ่ง
น้ำตกหนึ่งเส้นใหญ่นะ
เอาผัดไทยเนี่ยเอาหมูเนาะ
เอาว่าหมู
โอเค
อ่า นี่ไงเพราะว่าพี่เขาไปเรียน <laughs> ผัดกระเพาะก็มีพี่ยังไม่เคยเห็น
ผัดกระเพาะยังไม่เอา ไม่ที่พี่ทำแบบนี้ไงก็เดี๋ยวก็รู้แล้วเนี่ย
กระเพาะ <laughs> ถ้ากระเพาะมันต้องมีสระออก
อุ้ยน้ำนี่เขาเสิร์ฟให้เราเลยอ่ะ
เสิร์ฟให้ก็ต้องจ่ายตังค์ไง
ที่จะเสิร์ฟให้เราทีอ่ะ อืม น้ำเชียงตุงนี่เย็นจัง
ฮะ
ไปถ่ายใกล้ๆก็ได้นะอยากถ่าย
ค่ะ อันนี้ผัดไทยผัดไทย
ถ้าเป็นลงยูทูบนะไหนนะ
ผัดเข้าไปนะคะ <laughs>
เออใช่ค่ะ
ค่ะ ร้านประจำร้านประจำ หมูผัดแล้วนะคะ
น้ำตกก็มีแล้วยังไม่รู้ว่าน้ำตก
ฮะ
อ้าว
น้ำตกมีแล้วยังไม่รู้ว่าน้ำตกมีนะ
รู้ได้ไงอ่ะ
น้ำตกมีมันมากินเนี่ยเอ้าไม่น้องไม่มาเนี่ยนะ วันนั้นมาเต็งซุ้มแจงซุ้มที่ตรงนี้ก็เลยมาแวะกินไง
ไม่มา
เรา
น้ำตกเขาก็มีเนี่ย
เพราะว่าแกไม่รู้
นี่ผัดไทย ผัดไทยที่นี่ก็อร่อยนะมันเป็นสูตรไทยเลยอ่ะ ไทยเลยนะคะอร่อย
เกลียดมากเลยตรงนี้เกลียดก็ไม่ต้องไปไปไม่ได้เพราะว่าเกลียดช่วยอะไรไม่ได้
อืมหอม
ลงลง สั่งนั่น ไม่ใส่ใส่เยอะว่าแม่ใส่ พวกพวกอย่างกับพวกใส่อิงกับใส่รถค่ะ แก้วหรอพวกกับพวกของเพื่อน ว่าที่เราไปบวกเออ ของแกมาใจ
อุ้ยน้ำเขาเข้มข้นมากเลยนะคะยังไม่เคยชิมนะน้ำตกที่เนี่ย
ใช่ใช่น้ำตกน้ำตก
หอม น่าจะอร่อยโอ้ยก๋วยเตี๋ยวเรือพี่พูดอะไรอ่ะ
ก๋วยเตี๋ยวเนอ น้ำตก
ก็น้ำตกเนี่ยก๋วยเตี๋ยวเรือก๋วยเตี๋ยวเรือกับน้ำตกไม่ใช่เดียวกันเนาะ
นะคะอ๋อ
อ๋อ ว้าวผัดไทยก็น่ากิน โอ้ร้านนี้น่าอร่อย
โอ้
อะไรอะ
ทำไมหนูเอา
ลองไปชิมกันนะคะ ว่าจะอร่อยเหมือนหน้าตาไหมนะคะ
อืมใช่
น้ำตก
โหโหระพาเป็นอะไรอะ
น้ำลายไหล โหระพาเป็นไรไม่รู้จักใช่ไหมเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเดี๋ยวค่อยดูนะ
ตอนนี้โหระพา
<laughs> นี่น้องหอมหนุ่มไม่รู้จักโหระพานะคะใบโหระพานี่หายากนะจริงๆเนาะ
มันทองมันทองอ่ะจ้ะ ที่ เขา เออเขาเชียงตุง ถ้าภาษาเชียงตุงเรียกว่าอะไรอะ
โหระพาบนห้องโหระพาแสะ
อ๋อโหระพาเหรอ
ใช่โหระพา
เนี่ยเจ๊
มาค่ะมากินด้วยกันนะคะ ผัดไทยก็น่ากิน
ใช่ โอ้เครื่องครบเลยเนาะเจ๊เนาะ
อืม แต่อันนี้มันน้ำนะ
ไหน
ใส่โหระพาบิ๊กใส่โหระพาเงี้ยน่ากิน
อืม อ๋อโอเคนะ
อืม
อืม เจ๊กินไป
อืมอร่อยใช้ได้นะคะ
เดี๋ยว
อร่อยถือว่าอร่อยมากเลยอะ
ครบ เขาปรุงเครื่องแน่เนาะ เขาปรุงเครื่องได้ทั้งเด็ก
ปรุงง่ายน้ำตาลอะไรก็ใส่พริกอะไรก็ใส่ ไม่ได้กินนานแล้วนะคะ
น้ำตก
หลายเดือนแล้วไม่ได้กินเพราะว่าตั้งแต่ขายมามันก็เบื่อไปสักพักนึง
ใช่ <laughs> เป็นคนขายแล้ว
อืม ใช่ ร้อน
อืมนะ
กินไหม คือมัน
ไม่นำเลย
น้ำมันก็เข้มข้นนะ
อืม อืมอ่า
ที่เขาเผ็ดนะ
ใช่
ผัดไทยเป็นไง
เนี่ย เนี่ยผัดไทย
ชอบไหมเนี่ย
เดี๋ยวเหรอ
ชอบไหมเนี่ย
ชอบเลยอะไร
อืม เอาว่ากินกุ้ยช่ายเพิ่มน้ำนมนะ
อ๋อเนี่ย
อืม
เขาเรียกว่าอะไรนะพริกแซ่
ไม่กินกับข้าวสวยอีกเหรอ
อืม
<laughs> วันนั้นน้องหอมหนุ่มกินกับข้าวสวยใช่ไหม
อร่อยอร่อย ใช่วันนั้นกินกับข้าวสวยก็เลยวันนั้นหิวข้าว
<laughs>
อืมอร่อย อืมผักก็มีข้าวเจ๊
อืม
เนาะ อืม อร่อยเร็ว เดี๋ยวเด็กหลุดอีกแล้ว
อืม ได้ยินไหมยังไงพี่นะ
อืมใช่แล้วเนาะ
อืม
อร่อยอร่อย ไม่ได้กินมานานตั้งแต่ถ่ายคลิปนั่นแหละ
ผัดซีอิ๊วก็ไม่ได้กินนานแล้วเนี่ย
ข้าวซอยหัว
อืม
อ่ะ อืม แล้วกินมาตั้งแต่ถ่ายคลิปนั่นแหละเจ๊
ตั้งแต่มากินกับข้าวสวยเหรอ
อ่า
ไม่ได้มาอีกเหรอ
ไม่ได้มา ไม่คิดว่าร้านนี้มีน้ำตกด้วย
อืม ก็มีตั้งนานแล้ว
อ๋อ
เดี๋ยว เดี๋ยวไปสั่งรอก่อนนะคะสั่งรอกลับบ้านก่อนนะคะเพราะว่าอร่อยนะ อร่อยซื้อกลับบ้านเลย ซื้อไปให้พ่อนะ หวานหวานนี้ก็หวาน <laughs> ราคาจานนี้
จานหนึ่ง
<laughs> จานนี้นี่สองเหงจัดนะคะสองเหงจัดก็คือสองพันจัดเนาะ สองพันจัดตกเงินไทยเท่าไหร่อะ
แล้วก็ ยี่สิบ
ฮะ
ยี่สิบห้า สามสิบนี่แหละ กรอบบาทหนึ่งกรอบแปดสิบอ่ะ
หวานลงไปชิมเลยเนาะ
เราสวยได้แปดสิบอ่ะเนาะ
อืม คือก๋วยเตี๋ยวเรือจริงๆเขาต้องแบบแบบนี้เนาะน้ำมันจะกลมกล่อมแล้วก็
ใช่
อ่าแบบพอดีพอดีอ่ะไม่ ไม่อันนั่นไปอ่ะ
ค่ะ
ไม่อะไรเขาเรียกว่าอะไร
เออพอดีอ่ะ
อืมพอดีอ่ะ
อร่อยแล้วก็เข้มข้นเนาะ
<laughs> อืม
อยากกินผัดไทยแล้วขาดก๋วยเตี๋ยวเรือเนี่ยค่ะนี่
อืมเป็นอย่างไหมล่ะ
<laughs> ไอ้คนที่ชอบมากเลยอะผัดไทยแล้วก๋วยเตี๋ยวเรือ เราเราก็มีหลายเจ้าเนาะก๋วยเตี๋ยวเรือ
น้องหนุ่มข้าวกับก๋วยเตี๋ยวชอบอันไหน
ฮะ
ข้าวกับก๋วยเตี๋ยวชอบอันไหน
ก๋วยเตี๋ยว
ข้าวก๋วยเตี๋ยว ชอบเส้น
กับเส้น
อืม
กับที่มันเป็นเส้นมีเส้น
ใช่พี่ก็ชอบก๋วยเตี๋ยวมากกว่าข้าวนะ ถ้าไปไหนเนี่ยก็กินแต่เส้นเส้นอ่ะ
อ่าอร่อย
หืม ถูกปากเลยว่า
ได้
อร่อย <laughs>
<laughs> ไม่ได้กินแบบนี้มานานแล้ว
หืม เดี๋ยวยังไม่เคยมากินนะนะก๋วยเตี๋ยวเรือนะ
อืมอืมอืมไม่เคยกินเลย
มีแต่ว่า มันไม่เคยมากินส่วนมากก็กินข้าวไง
ค่ะ
กินข้าวกะเพราอะไรเนี้ย
หนูไม่รู้ว่าร้านมีขาย
อืม คือถ้าพี่เขามาพักที่โฮเตลนะโฮเตลตรงนี้ก็มีนะคะมาพักก็แบบอยากกินอาหารตามสั่งก็
ใช่ ลาลาเคยมาพักครั้งหนึ่งอ่ะ
เออใช่ไหมใครนะคนเนี้ย
ที่เสกโลโซ
เหรอ
ที่เสกโลโซอ่ะ
อ๋อใส่น้ำคือใส่เยอะนะคะ
ใช่ค่ะ
น้ำก็คือเยอะ น้ำคือเยอะ <laughs> น้ำน้ำ <laughs> น้ำคือเยอะไอ้บางทีภาษาก็แปลกมาเนาะบางทีเราพูดเราพูดภาษาอังกฤษไปพี่แบบ
มันคือเยอะ
เอฟ ซี ไม่ค่อยรู้อะไรเนี่ยเนาะ มันก็แตกต่างกันนะ ที่นี่ติดถนนใหญ่เลยนะคะ รถผ่านมาเนี่ยตอนเย็นๆนะเขาจะมีขายแบบขายของเนาะเยอะมากเลยนะคะขายเหมือนตลาดนัดอะ
อ่า
ตลาดนัดหรือว่าถนนคนเดินอะไรเนี่ยเต็มไปหมดเลยเนี่ยฮะ ปิ้งย่างอะไรทุกอย่างสารพัดอย่างเออปลาหมึกย่างก็มีเนาะ
ตอนนี้ไม่เห็นเยอะ
ไม่มีหรอปลาหมึกอาจจะไม่สด
และถ้าตอนกลางคืนอะร้านเนี่ยคนเยอะมาก
คุณรู้ฮะ
ใช่ไม่น้อย
ใช่ตอนเย็นเยอะมากต่อคิวกันเป็นแถวเลยเพราะว่าเขาเลิกงานแล้วเนี้ย
ใช่
ก็มา กินอาหารตามสั่งนะ ตอนเที่ยงเที่ยงก็มีนะอันนี้เรามาโปรบ่ายแล้วนะ
ใช่
บ่ายแล้วนะตอนเที่ยงเที่ยงก็มีมีวันนั้นน่ะหิวข้าวมากรอคิวอยู่โหโคตรนานเลยอ่ะ
อืม
อืม
ต้องสั่งกินตอนเย็นดีกว่า
อืม
ต้องสั่งกินตอนเย็นดีกว่าไม่จะลอง
ทำไม น้ำมันแบบโอเคอร่อย
อร่อย
<laughs> บอกว่าถ้าใส่
เจ๊จะไปตันจะไปทะเลแล้วนะ
ถ้าใส่ผักกีน้ำเนี่ยมันจะเข้ากับน้ำตกมากนะคะผักกีน้ำต้องไม่รู้จักนะคะผักกีน้ำนี่เป็นภาษาอะไร
ไทยใหญ่ไทยใหญ่ไทยใหญ่
ภาษาไทยใหญ่เนาะผักกีน้ำเอ้ยไทยใหญ่จริงๆไทยใหญ่ถ้าเหลือเขาจะห้องผักกีฬาเขาจะเรียกว่าผักกีฬานะคะ
โอ้ปกีฬาเป็นปกีฬาโคใส่ไข่กันอย่างมึงเขามา
อันนั้นอันนั้นอันนั้นเป็นเขาจะเรียกผักกีฬาแต่ว่าผักกีน้ำนี่ก็เป็นที่เชียงตุงเขาเรียกแบบนี้ผักกีน้ำผักกีน้ำอ่าผักกีน้ำแบบนี้ผักกีน้ำก็คือผักอะไรที่มันมีน้ำอ่ะผักผัก
ไปกินน้ำ เขาไปหอม
เข้าใจไอ้ที่มันน้ำอ่ะ
เออ เขาต้มอับว่า
เออผักปอมหมักว่าเนี่ย
เออเออ
ที่ไปขายท่าเหลือใช่ไหมขายเจริญแหละที่บอกว่าผักปอมหมักว่ามีไหมท่าเหลือก็ไม่รู้จักว่ะเออเขาเขาเรียกว่าผักกีฬาไงเออใช่ผักกีฬาว่ะ
อ่าปกีฬา อ๋อปกีฬาอ่ะ
ไม่รู้จักว่ะอันนาผักกีน้ำก็คือเขาเรียกว่าอะไรถ้าภาษาไทยเขาเรียกว่าอะไร ต้นอะไร ผักกีฝรั่งเหรอผักชีฝรั่งใช่ไหม
อ๋อ เออเออภาษีฝรั่งเออไม่ใช่
เออผัก ผักชีฝรั่ง
ภาษีฝรั่งไปทางเดียวก็เนี่ยภาษีฝรั่งมันเป็นเป็นใหญ่ก็เนี่ยภาษีฝรั่งก็เป็นข้าวปิ้นน้ำมันเนี่ย
หัวใจแซกับผักกีน้ำไงก็อันเดียวกันนี่เดินนี่ก็
อ๋อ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  แต่คิดว่าพักบอมอัมบ้าก็เอ้ยไม่ใช่
ผักปอมบอกว่าผักปอมอะไรก็
ไม่ใช่ พักกีฬานี่มันเป็นนั่น
ผักกีฬาในอันใบเออที่เขาเขาใส่ไข่ย่อยๆน่ะเออแต่ว่าถ้าเหลือเขาเนี่ยห้องเออเขาห้องกันน่ะเขาเรียกว่าผักกีน้ำผักเออผักกีน้ำไม่ใช่เขาเรียกว่าผักกีฬาไงเราก็งงว่าเอ๊ะผักกีฬามันไม่ใช่แบบนี้นี่
หัวใส่ไข่อันไว้ย่อยๆเออเออเออ เออ เออเออ
เออบอกว่าไปซื้อผักปอมหมังว่าเขาเขาไม่รู้จัก <laughs> ไปถามทั้งตลาดอะผักปอมหมังว่าเขาเรียกว่าอะไรอะไม่รู้จัก
ปอมอัมบ้า พักกินน้ำเนี่ย
เออ ไม่รู้จักไง
เขาเป็นไทยใหญ่
เป็นไทยใหญ่อะ
ลบบางทีเขาเป็นไทยเขาเขาเขาพูดภาษาไทยใหญ่บางคำก็ไม่ไม่ไม่ค่อย
ไม่ค่อยเหมือน
เหมือนเนอะ
นะไม่เหมือน
น่าจะออก ทางให้ขี้เหล็กหรือเปล่า
ไม่แน่ใจอ่ะอืม
ไม่แน่ใจเนอะ
บางคำเนี่ยเหมือนภาษาไทยมากเลยอย่างเช่นเขาเรียกว่าอีปูอีหยาเนี่ยเขาเรียก
อ๋อ
อ่าฝั่งนู้นเขาจะเรียกว่าอีปูอีหยาเนี่ยอีปูอีหยาก็คือปู่ย่าไงปู่ย่าอะไรเนี่ยอ่ะ
ปู่ย่าตายายใช่
ปู่ย่าตายายอายาย
อีตุ้ยเยอะไร
ทางเราเรียกว่าแม่ตุ้ยอะเนาะ
อีตุ้ยเออ
แม่อุ้ยอะไรแบบเนี้ยทางเราจะเรียกแบบนี้ไงไม่เรียกว่าอีย่าเนาะ
ใช่ ใช่เรียกว่าอี
ไม่เรียกว่าย่าแบบเนี้ย
ใช่ใช่ เขาเรียกว่าพอเท่าไม่เท่า
อืม
เท่าเลยอ่ะ
เรียกปอดเทาเม็ดเทาอะไรเนี่ยบางครั้งเนาะ
เท่าเกเลย
เข้าแก่เลย อืม อร่อยไม่อร่อยรู้นะ <laughs> เกลี้ยงจานเลยอ่ะบอกเลยว่าอร่อยจริงๆนะคะร้านนี้นะคะว่า
อันนี้หมดก่อนแล้วจ้า หมดก่อนแล้วจ้า
ถ้าใครมาก็ไม่ผิดหวังนะคะ
ใช่ค่ะ
ไม่ผิดหวังจริงๆคือ อร่อยอ่ะ
อร่อยมาก
ไม่ต้องไปกินไกลอ่ะเนาะกินที่แบบเชียงตุงก็ร้านอร่อยอร่อยก็มีเยอะนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะถ้าพี่ เอฟ ซี มาเชียงตุงหนอก็มาแวะกินได้ค่ะ
อืม อยากกินอาหารตามสั่งแวะมากินนี่ถ้ากิน
ใช่หัวไกด์
คืออาหารเชียงตุงมันก็ไม่ต่างจากประเทศไทยเท่าไหร่เนาะ
ใช่ค่ะ
มันจะคล้ายๆมันจะคล้ายๆที่ประเทศไทยแหละมันไม่ค่อยหวานมากไม่ค่อยเปรี้ยวไม่ค่อยเผ็ดอะไรมันพอดีเหมือน อ่าประเทศไทยเลยแต่ว่าที่เชียงตุงเนี่ยจะกินอะไรไม่ต้องไม่ใส่น้ำตาล เนาะแต่ถ้าเป็นที่ประเทศไทยเนี่ยส่วนมากเขาจะใส่น้ำตาลไง
อ๋อเออใช่เนาะอ๋อจับจับ
เออเราเลย เราเลยติดมาด้วยนะชอบหวานเนี่ย
อ๋อเออ
อืม หมายแค่ใส่น้ำตาลนิดเดียวเพราะว่าชอบนะชอบหวานไงน้ำตาลแล้วก็เปรี้ยวนิดเดียวเอง
ชอบหวาน
นะคะถือว่าใช้ได้เลย
ใช่ได้
อันนี้ผัดตามไม่ทันแล้วนะคะลูกค้าเข้ารดๆเลยนะคะรดๆเลยอ่ะสั่งจะอยู่ ไฟแดงนี่เลย ฉันขาย อันนี้โถปูนาวนะคะ
ขอได้เป็นอยู่ว่า
เต้าหวยเต้าหวย
ห่อหาปังห่อเห็นอ่ะ
ฮะ
ห่อหาปากก็ไล่ห่อเห็นก็ไล่
อ๋อครับปักอะไรอะไรอะไร
เอา เอาห่อห้าปัก
หมายห่อ
ห่อห้าปัก ห้าห่อ กินนะครับนมกินไหม
กิน
ไม่กินนะไม่กินก็เอาห้าห่อ ถั่วพูนหน่วย ไม่ใจ
เดี๋ยวไปกินที่น้อง
น้ำ
ถั่วพูนนาว
หยกกัน เดี๋ยวไปกินที่น้องหยกกัน
<laughs> นี่ถั่วพูนาวนะคะที่ถั่วพูนาวที่นี่จะใส่น้ำอ้อยกับกะทิเองนะ อ่าถ้าเป็นที่ประเทศไทยนี่
น้ำนมเอากะทิหน่อย
ใช่กะทิถ้าเป็นประเทศไทยนี่เขาเรียกว่าเต้าหวยจะใส่ขิงเนาะ
อ๋อ
เต้าหวยน้ำขิงเนี่ย
อ๋อ
อ่า อันนี้ห่อห้าห้าร้อยจานนะคะห้าร้อยจานตกเงินไทยเท่าไหร่อ่ะ
ห้าร้อยจานก็สิบบาทยังไม่ถึงเลย ประมาณห้าบาทนี่แหละหน่อย
อืมน่าจะถุงห้าบาท
น่าจะห้าบาทใช่บาทละใช่บาท
เจ็ดบาทนะอ๋อ
ค่ะสิบบาทก็แตกต่างเลย
อ๋อแม่แม่ค้าบอกว่าเจ็ดบาทนะฮะ นี่แม่ค้าขายขายที่นี่ประจำหรือเปล่าคะ ขายประจำไหมอ่าขายประจำนะคะอยู่ที่
ต้นไม้
ต้นไม้สีดีต้นต้นโพนะคะอยู่ใต้ต้นโพเลย <laughs> ถ้าใครอยากจะกินเต้าหวยนะคะเต้าหวยก็มาได้นะ
อันนี้ใกล้แม่แอวแก่อันเจ้านี่เซเห็นแล้วมันหนังเสียง
อ๋อ
อ๋อ ก็ขายในการแจมขายอ่ะ
ที่ตัวดูยี่นี่ปากขายที่เนื้อไง
อยากแอล อ๋ออยากขายอะเนาะ
อ๋ออย่างขายอ่ะอ๋อ
ใส่ใส่แกง
อ๋อใส่เกียร์เฮ้ย
อ๋อใส่นี่ใส่อันอันนี้หรือเปล่า
อ๋อเนี่ย
อันนี้หรือเปล่าอ๋อใส่มอไซค์อย่างนี้นะคะใส่มอไซค์อย่างนี้แล้วก็ไปขายตามหมู่บ้านต่างๆนะคะ
วันนี้สิอีเนาะ อันนี้ก็เฮ็ดใหม่กันเนาะอุ่นๆ
<laughs>
เอาเอามีใหม่ทีนี้
ทำยากนะถูพูหน่วยเอ่อถูพูหน่วยกันไหม
ถ้าทำไม่เป็นก็ทำไม่ได้เนาะ
เออแล้วก็ เออสามารถนั่งกินยองๆอันนี้กินถูพูหน่วยนี่คือเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะคือ เอ่อเปิดมาใช่แบบ แบบดั้งเดิมอะไรเงี้ย
อ๋อ
ภาษาอังกฤษอะเขาว่าอะไรอะ
ร่างเดิมไม่รู้
คือต้องนั่งกินแบบนี้นะคะนั่งกินแบบเหมือนคุณลุงนี่แหละนะเวลากินโถปูนวยในในตลาดก็เหมือนกันนะคะถ้าเห็นถูกโถปูนวยไม่ใช่เต้าหวยอ่าถ้าภาษาไทยเรียกว่าเต้าหวยเนาะก็นั่งกินยองแบบนี้นะคะกินเสร็จแล้วก็อ่าจ่ายตังค์
ขอบคุณวันนี้เป็นข้าวอุ่น
เออถั่วปูนวยนี่เป็นข้าวปูนวยพี่ชอบพูดถั่วปูนวยอ่ะ
พี่ถ้านั่งกินถ้าถ้าขากวนใช่ไหมเราก็ถอดเกือบนั่งนั่งก็ได้ถอดแคปนั่งอะ
เออถอดแคปแล้วก็นั่งกินอ่ะ
ใช่ใช่ รีบเลยรีบเลยฝนจะมาแล้ว
จริงแกถุงเนาะ
เมา เมาเลยจ้า
สองถุงนี่
ไม่ใช่
ถุงถุงในสองสองนี่
สองหมื่น เท่ากับ
ผัดไทย
อันนั้นเป็นหวานหนึ่ง
ผัดไทยเท่าไหร่
สามพัน
ผัดไทยสามพันสามพันก๋วยเตี๋ยวเรือก็สองถุงเหมือนกันใช่ไหม
จ้า
ก็เป็นคลิปหนึ่งก็สองหมื่นสองหมื่นเอสสองหมื่นเอสไปห้าปากน้ำสองขวด
ทำสองขวด
สองหมื่นเอสไปห้าปากเนาะเท่ากับเป็นสิบเนาะสิบนะสิบก็สองหมื่นเอสตกแรงแล้วเนี่ย สองแก้มค่ะเออ
โอ้ยโอ้ยตูดร้อน <laughs> เธอไปไว้ข้างหลังฉันมันก็ร้อน เมื่อก่อนเป็นผับนะที่นี่นะน้องหอมหนุ่มเคยเข้าไหม
ครั้งหนึ่งค่ะ
ครั้งหนึ่งพี่ก็ครั้งหนึ่งนะคะคือมันเออัดมากเลยอะ
ใช่
ตอนนี้เขาปิดไปแล้วเนาะ
ไม่ก็เราอยากรู้แหละเจ๊เจ๊
ฮะ
เราอยากรู้อยากเห็นว่าข้างในเป็นยังไงไง
ใช่ใช่ข้างในมันเป็นอะไรเป็นยังไงนะเขาเพื่อนพาไปหน้าไปครั้งหนึ่งนะคะ
ใช่ เจ๊น้องตุงไม่เคยเข้าเลยน้องขับน้อง
คือ คือมันแบบโอ้โห อึดอัดมากเลยอะมันไม่มีแอร์ด้วยเนาะ
ใช่
คือควันบุหรี่ที่เต็มตอนนี้เขาปิดไปแล้วนะคะไม่รู้ย้ายไปไหนเนาะ
ใช่
ค่ะโอเคนะคะอยู่ข้างหน้าร้านนี้เลยนะคะอยู่ข้างหน้าผับอะผับเก่านะคะ ผับในตำนานเลยเนาะใช่ไหมคนจะเยอะมากนะคะ
ใช่
กินน้ำตา
นี่นะคะก็จะมาชิมโถ
ปูนาว
ปูนาวนะคะที่นี่เรียกโถปูนาวโถปูนาวนะคะถ้าเป็นภาษาไทยก็เต้าหวยอ่านะคะน้องหอมหนุ่มบอกว่าพี่ไม่ต้องซื้อก็ได้นะอ่าน้องหยกผลิตเอง
ข้าวโวย น้องหยกพันเด็ด เอง โอ้
<laughs> คืออะไรอ่ะ
อุ้ย มันเตือนใส่ก่อน
ผลิต ผลิตเองคืออะไรเอ้ยเอ้ยเอ้ย
ก็น้องหยกพันเองก็คือเวะออกมา
<laughs> อ๋อน้องหยกแหวะออกมานะมันเหมือนโถปูนวย
ดูนะ
โถปูนวยอีกแล้วโถปูนาวนะคะ
ชมพูโนนี่เป็น
คนละอย่างกันนะเดี๋ยวเดี๋ยวคนก็ไม่อยากกินด้วยโถปูนาวอันนี้เป็นกะทินะคะ
อุ่น น้ำมีอยู่
อันนี้เป็นกะทินะใส่หมดเลย
อันนั้นเอาไว้
อ่าเจ้านี่หวานน่ะเจ้านี่หวาน
ที่บ้าน
คือไปกินมาจะกินทดลองมาตังกัน
ใส่น้ำตาลนะ
ฮะแต่น้ำตกแซ่เจ้านี่หวานอีกอ่ะดูทดลองมาแล้วอีกอ่ะ อะไรอ่ะ
ถ่ายคิวนะ
ทำไมอ่ะ
ไหวอะ
อ่านะคะนี่หน้าตาจะเป็นแบบนี้ อร่อยนะที่นี่เขาใส่กะทิเนาะเชียงตุงเราจะใส่กะทิกับน้ำอ้อยนะคะ
ใช่ ใช่กะทิกับน้ำอ้อย
กินนะหนุ่ม
<laughs>
หรือว่า
ของของน้องหยกของน้องหยกมันออกมาดิไม่มีกะทิไม่มีน้ำอ้อยเราเราพูดเท้าลูก
พี่ไม่กินละ
เจ๊ไม่ติดตังไว้ตรงนั้นเลยนะ
อร่อยมากเลย รสชาติจะรสชาติจะแบบหอมกะทินะคะ แล้วก็ น้ำอ้อยกับกะทิเนี่ยมันเข้ากันมากเลยนะคะ
ใช่
มันมันรสชาติแบบกลมกล่อมอ่ะ อร่อยกลมกล่อมนะฮะ ไม่หวานมาก น้ำอ้อยก็จะเป็นน้ำอ้อยแบบก้อนเนาะ น้ำอ้อยจะหอมๆนะคะ
ฉันมากินบ้าน
ใช่ น้ำอ้อยหอมๆนะ มันไม่ไม่ใช่น้ำอ้อยที่แบบเออก้อนๆอ่ะเนาะ น้ำอ้อยก้อนจะไม่หอม ไอ้น้ำอ้อยจะเป็นหัวน้ำอ้อยอ่ะจะหอมนะคะ ที่มันเป็นก้อนๆอ่ะ เขามีขายอยู่
ใช่
อร่อยมากกินนี่ มาเลย
แต่ว่า งดงดของหวานก่อน
ก๋วยเตี๋ยวเรือเขาก็ไม่แพงด้วยเนาะ สองพันจานเองอะ สองพันจานนี้ยี่สิบห้าบาท
ยี่สิบห้าบาทใช่
ถูกมากนะคะ
แล้วก็ถ้วย
ใช่ถ้วยเริ่มเลยเนี่ยถุงใหญ่นะ
เบลอเลย
นี่นี่นี่
ใช่
อันนี้ อันนี้ไปให้แฟนกับน้องอมหนุ่มเนาะ
ใช่คิดไป
ไปฝากเลย กินกินห่อห่อคือต่อตั้งเฮินนะคะ
ใช่
กินกินห่อห่อคิดถึงเอ่อคิดถึงทางบ้านนะคะ โอ้โหโดโดโด
เขาให้เยอะมากเลย
เนี่ยเขาให้เยอะมากเลยอะ หรือว่าเราไปถ่ายได้ให้เยอะ <laughs> อันนี้ไม่รู้
ไม่ได้เราจะไปเสียเราจะเอาต้องต้องจอเลย
<laughs> ไม่แน่ใจนะคะนี่พี่เขาให้เยอะมากน้ำก็เยอะนะ
น่าจะให้เยอะปกติแหละ
ใช่เนาะ อันอันนี้เส้นมันก็เยอะนะ
เพราะว่าลูกค้าเขาก็เยอะเจ๊
ใช่ลูกค้าก็เยอะเอาตกไปแล้ว จากพี่น้ำเนาะ
ใช่
ค่ะ ก็ใหม่ก็ต้องขอขอบคุณพี่น้ำมากๆนะคะ ที่ สนับสนุนตรงนี้นะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ
โอ้ยน้องหยกดูว่ากลับน้องหยกแล้วเจ๊
น้องหยก น้องหยกนี่เรา
น้องหยกสวัสดีเออขอบคุณเลย
ก็ไม่ตื่นเลยก็ไม่ตื่นเลย
ขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะ ก็คือร้านก๋วยเตี๋ยวที่นี่อร่อยมากเลยเนาะ
ครับนี่นี่
ถ้าใครมาเชียงตุงเนี่ยอยากกินก๋วยเตี๋ยวเรือ อยากกินกับอาหารตามสั่งนะคะ ร้านนี้ใหม่แนะนำเลยว่าอร่อยมากๆ อร่อยจริงๆนะคะ แนะนำเลยนะ ต้องไปลองชิมดูนะคะ โอเค คลิปนี้ก็ใหม่ก็จะขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าใช่ก็กดแชร์
กดแชร์
และกด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้น้องใหม่เชียงตุงด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ